สวัสดีค่ะ พบกับปิ่นโตอีกครั้งนะคะ กับรายการปิ่นโตมือใหม่ อี พี สอง รายการที่เปิดมุมมองใหม่ๆ เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ก้าวไปสู่การเป็นมืออาชีพในอนาคต ด้วยโปรแกรมบัญชีออนไลน์ AccPax เพียงแค่ลงทะเบียนที่เว็บไซต์ด้านล่างนี้ รออีเมลตอบกลับอัตโนมัติ ก็จะได้รับ password ก็สามารถเริ่มต้นทดลองใช้งานได้เลยค่ะ โดยสามารถเพิ่มผู้ใช้งานได้แบบไม่จำกัดผู้ใช้งาน ราคาเริ่มต้นเพียงร้อยกว่าบาทต่อเดือนเท่านั้นเองค่ะ เรามาดูการสร้างเอกสารใบสั่งขายหรือ Sale Order กันนะคะสำหรับกิจการที่มีการใช้เอกสารใบสั่งขาย เช่น สินค้าที่มีการสั่งผลิต หรือสินค้าที่ made to order หรือต้องออกใบสั่งขายส่งให้กับหน่วยงานอื่น เช่น คลังสินค้า บางกิจการก็อาจจะมีการใช้แบบฟอร์มใบสั่งขายด้วย ส่วนสินค้าประเภทซื้อมาขายไป ถ้าไม่มีการใช้ใบสั่งขาย ก็สามารถข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการนำข้อมูลใบสั่งขายไปเชื่อมต่อกับระบบการผลิตสินค้าของท่าน สามารถติดต่อเข้ามาที่แอดมิน ให้ทีมพัฒนาทำโปรแกรมเพิ่มเติม ได้โดยมีค่าบริการเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะ ส่วนการสร้างใบสั่งขายก็เหมือนกับการสร้างใบเสนอราคาเลยค่ะ โดยถ้ามีการสร้างใบเสนอราคาแล้ว เราสามารถดึงข้อมูลจากใบเสนอราคามาสร้างเป็นใบสั่งขายได้เลยค่ะ สำหรับเอกสารที่ถูกนำมาใช้อ้างอิง สร้างเอกสารประเภทอื่นๆในระบบแล้วจะไม่สามารถกลับมาแก้ไขได้อีก เพื่อให้ข้อมูลเอกสารในระบบที่เชื่อมโยง มีข้อมูลสอดคล้อง ตรงกัน ช่วยป้องกันความผิดพลาดจากการทำงาน สำหรับการสร้างใบเสนอราคา ท่านสามารถดูขั้นตอนการสร้างได้ใน อี พี หนึ่ง ค่ะ ต่อไปเราไปดูการสร้างเมนูใบสั่งขายกันเลยนะคะ
ส่วนการสร้างใบสั่งขายจากเมนูหลัก เข้าไปที่ หนึ่ง เอกสารขาย เลือกเมนูย่อย สอง ใบสั่งขาย เราก็จะพบหน้ารายการใบสั่งขาย กดบวกที่ปุ่มสีเขียวเพื่อเพิ่มเป็นเอกสารใหม่ ผู้ใช้งานก็สามารถบันทึกข้อมูลที่ต้องการได้เลยค่ะ แต่ในส่วนของการกรอกรายละเอียดข้อมูลเอกสารใบสั่งขาย ปิ่นจะขออนุญาตข้ามรายละเอียดการกรอกข้อมูลส่วนนี้ไปนะคะ เนื่องจากเหมือนกับใบเสนอราคาใน อี พี หนึ่ง เมื่อสร้างใบสั่งขายเสร็จแล้ว เราก็จะสามารถกดปุ่มรูปไอคอนไฟล์ พี ดี เอฟ ในรายการที่สร้างไว้ก็จะปรากฏหน้าต่างแบบฟอร์มใบสั่งขาย ที่เราสร้างในรูปแบบไฟล์ พี ดี เอฟ ที่สามารถจะปริ้นหรือบันทึกลงคอมพิวเตอร์ เพื่อไปดำเนินการต่อได้ตามต้องการค่ะ
ด้วยราคาเริ่มต้นเพียงร้อยกว่าบาทต่อเดือน และยังมีแพ็กเกจฟรีให้ใช้งานด้วยนะคะ แค่นี้ยังไม่พอสำหรับบริษัททำบัญชี เรามีส่วนลดสำหรับ partner เพิ่มมาอีก สำหรับท่านที่สนใจติดต่อหาเราได้ตามช่องทางนี้เลยค่ะ